สำบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC ที่ฮักแพงสุหม่องสุบ่อน
สวัสดี FC ที่ฮักแพงทุกๆคน
ไป ท่านผู้ชม
เบิดสมองสบอน
มามา มื้อนี้วันที่ยังวะ
วันที่ 21
30
มื้อนี้วันที่ 30
21ยังนักเรียนบ่จัง
แต่ เฮาสิสะหลองปีใหม่กับเด็กๆโดยการกิน แทนแทน บ่มีวันเกิดแล้วก็บ่มีวันหยัง เฮาซื้อมากินเอง
กินข้าวเด้อพี่น้อง หาก็กินข้าวแล้ว
วันเกิดผู้ใหญ่น่ะ
กดถ่ายรูปให้แน่
ผู้ใหญ่ วันเกิด
เดี๋ยวพาเอาให้ออกไปก่อน
แทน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 
อ่ะ ถ่าย เดี๋ยวพาเอานั่งก่อน กินบ่
มา
เจ้าบ่อยาก
ไม่อยากกิน
พี่น้อง
ไปแล้วกินแล้ว
โอ้
ปีใหม่นี่พี่น้อง เขาบ่ให้สลองเหล้าสลองเบียร์ เฮาก็มาสลองกินเค้กกันนะพี่น้อง กินเค้กกับเด็กๆ นี่ก้อนเท่าไรให้ทาย
ก้อน 5,000 ก้อนประมาณ ก้อน 500
ก้อนประมาณ 50,000
นั่น
ผิด บ่ถืกจักคน เอาบ่วงใหม่มาเบียร์
ก้อน 200
ผิด
ก้อน
เอาบ่วงมา
ก้อน 300
เอาบ่วงมา
ก้อน 300
บ่ถืกจักคน
อีหยังวะ
ก้อน 40,000
บ่ถืก
ก้อน 50,000 ก้อน 100
บ่ถืก
ก้อน 10
120
120
บ่ถืก
เอาเงินกีบหรือเงินบาทว่าไงไป
เอาเงินกีบ
เงินกีบก้อน 80,000
บ่ถืก
100,000 ว้า ก้อน 20,000
เจ้าพ่อซื้อเลขจะบ่ถืก เอาแวะเบียร์ไปเอาบ่วงมา
อู้ มันสิถืกหายังว่าก้อนขายหีแม่นอะไรเฮ้ย
เบียร์
เออ ไปเดียว
ได้ยินอยู่บอก
2,000 เลย มีน้อยของพัน
หวังนะ
ปกติซาซื้อแต่เก่าก็ส่ำนั้นน่ะ 50,000
บ่ถืก
บ่ซาแต่เก่านั้น
ยอม สี่ 50 ยอมบ่
เอ้า เลขงามๆ เด้อ ถ้าบ่ถืกตัวนี้คือเฮายอมนี่ 70,000 เออ อย่า
บ่บาทนี่
60
มา เอาเชื่ออยู่นี่ ประมาณ 70
ยังว่าบ่ถืก 70
เฉลย เฉลย เฉลยเลย ยายจื้น
15,000 จบ
เฉลย หนึ่ง สอง สาม 30,000 กีบ
เออบ่แพงเนาะ
ไปเอามาบ่วงโอ้ยใส่แต่เหิงมันบ่ได้กินดอกเบี้ย
ได้บวง
มันสิกินอ่ะนะมันบ่มี
บวงบ่ได้ใส่
ห่วงตัวใดห่วงใหม่ไปนี่
บวงบ่ได้ใส่ได้
ห่วงไปได้แม่
กระบวงแนวนี้แล้ว
แล้วก็เบิด
นี่เฮา เป็น
ทั้งเพชรทั้งมึน
เอามานี่
โอ้ย
เอาถ้วยน้อยมาให้แหน่อันหนึ่ง
เอามา
มึนเอาออกก็ได้
จานน้อยมาให้แหน่อันหนึ่ง
ห่วงวันเกิดกู
วันเกิดยังตัวเองอย่างได้วันเกิดดูดีแท้
เอ้ากล้องบ่เห็น
อ๋อปะตะเต็งเอาไปแล้วหมูเห็ด หมูเห็ดเหีย
แล้วมันมาเห็ดเหียนี่
หมู
เขาไม่ได้เห็น
จะตักมันไงเด็ก
ใช่ ได้เส้นไผสินั่งบ่ฮะ
เพิ่นสินางทูเองแล้วบัดเพิ่นผู้อะเพิ่นผู้เห็ด
มาเด้อพี่น้อง มาเด้อพี่น้องมากินเค้กน้ำเจโบเด้อ
Happy birthday มึงก็
เด็ก
ตัด
เห็น
มันได้ไหมตัด
ปฏิแฮปปี้เบิร์ดเยอะ
เฮ้ย
มันจะให้พ่อใหญ่
เดี๋ยวกินเบียร์
ตักไปแล้วลูก
โอ้ย ภาพดีดีงืด
เอาจับให้แน่ โอเค
พอแล้วพอแล้ว
พอแล้วบ่ต้องกินลาย
เฮาเด้
เอาบวงมาบ่ให้เรา
เอาบวงเบียร์
เฮาเด้
เอาตักกิน เอามา
ยับไปดูยับไปดูคนแคะ
มาเด้อพี่น้อง
นี่พี่น้อง
มาเด้อคนอีสาน
พี่น้อง จะลองปีใหม่ของครอบครัวเจโบ เค้ก
แฮ่
เขาบ่มีหยังให้เจ้าเด้อขอเอาเค้กนี่เป็นตัวแทนเด้อ
แบ่งกันกัน ไม่แบ่ง
กินหยังก็กินหน่อยๆแล้วแซ่บกินหลายๆแล้วเป็นอันนี้โลด
เด้อตักใส่ไปละ
แยกมันบักดำเด้ออันนี้เด้อ
อืม
เราต้องเรื่องเห็นมันดอกมันด่างเออเก้า
มากินนำกันกินนำกัน ปาก
แบ่งกันแต่ว่า
อร่อย
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
แล้วแม่ว่าบ่ซื้อมาสู่กิน
กินกินกิน
พี่น้องเอ้ยเอามาผัดเอามาตอนซาบุพากินอิ่มแห้งเลยรอ
ซื้อมาไม่ได้บอกให้เลยพี่น้อง เงียบอย่างเดียว
น้องว่าแล้ว
แซ่บพี่น้อง
อิ่มแล้วฮะ
มือ
อิ่มแล้ว
ตัวเขามันเกิด
ขอบใจดีเจบอยปีใหม่ขอให้งามให้สวยให้ได้เงินได้คำ
สาธุ
เขาคอยแม่ล้าน
เป็นยังให้เจริญอย่าให้รุดอย่าให้ต่ำ
ขอให้ได้เงินเดือน YouTube ไวๆเนาะจะซื้อมาเลี้ยง
ให้ขึ้นไวๆว่ายังไงคนแห้ง
ขอให้แม่
สาธุ
ขอให้แม่
เจ้ากับ
ได้เงินล้านแสนบาท
เฮ้ย
จ้า
หาเงินให้ข่อยใช้ได้หลายนี่เด้อ ง่วนน่ะก็ขายซะ
ฮัลโหล นี่ เงินล้านหนึ่ง
เป็ดไก่ก็ใหญ่มันเลือเด้อเฮ้ยปีใหม่น่ะให้ขายให้เบิด
หน่อยพอกินลายพอกินมันเนาะ
มันมันนะมันหวานนะ
นั่นเราอยาก ก็อาจารย์มาเดี๋ยวหาดำ มาเมียอาจารย์ทำไมจะหาดำ
อืมอีบอกเราบอกกินครีมอ่ะครีมมันหวานแห้ง
มันหวานมันแน่ เอาบัวผ่าไปใส่
อิ่มเลย
ยาอะไร
หวายคงเงาใส่ละจ้องจะว่า
แซ่บบอเด็ก
แม่
กินให้หมดเด้อ นักเลงน้อยนะเสี่ยงเมียนนะ
ต้องเหมือน
ๆนั่นมันว่าโหลดช็อกโกแลตมันบ่แม่น เนาะ
รถใบเตย
อืม ช็อกโกแลตแต่ทางนอกเนาะ
ลาดช็อกโกแลต
เขาลืมเขาเบิ่งผิด
ลาดหนาช็อกโกแลต
เออ ในเบียร์อิ่มแล้ว
แน่
แตกนะ
แน่
ไอ้เบียร์กินมันบด กระดาษทิชชู่
โอ้ย
ท้องก็แตกแล้ว
ไปแย่งแหวนของลูกเบียร์ มันนี่ก็คืออิ่มนะ แน่สุดท้ายอ่ะ
เป็นได้จ้ะ
เป็นได้จ้ะ
แค่เค้กก่อน30
ป้าน่ะน้องเบียร์กับห่วง
โอ้ยเขาบอกกินข้าวรับรองก่อน30มันบ่พอครึ่งท้องไปดอก
กินละ กินแต่ชุบเผา
ให้บอกก่อนนะ
โอ้ยอิ่มแห้ง
อันนี้บอกว่าด้วย
Happy birthday to you
บ่มี
บ่มีวันเกิดไปได้
เงินเกิดไป
เจ้าก็บ่มีคือกันเขาเจ้าดื้อๆนี่ก็บ่ได้วันเกิด
บอกว่าคือกัน
อืมเพื่อนสาบ
เจ้าก็บ่ได้
เราเช้าบ่มีวันเกิด
มี
บ่ฮู้วันเกิด
วันนี้
มือเปื้อนจับจับมือได้
เห็นอะไร
ไปล้างมือ
ไม่ใช่มือ
ละแหละ
นี่
หอกไปหนอกไปละ
คุณ
ไปล่างไปล่างไปล่าง
ปากมันก็ยังเต็มอยู่นะครีมนะ
เดี๋ยวก็ไปเยี่ยงแวนไปเร็ว อย่าไปเสร็จใส่เสื้อลุก
จะตื่นไปละ
ห่วย
ไปละ
ก้อน30,000กีบ ถ้าเป็นเงินบาทประมาณเท่าไหร่บ่
สิไปล่างข้างในน่ะ
นะ
สิไปล่างในไห้น่ะบ่
8-90บ่เท่าไหร่
เงินบาทก็ประมาณ 90
นี่นะไปล่างในห้องนะอิหยัง
ก้อน 30,000
90นั่นแหละ
หรือว่า85
90 133
101ถ้า133กับประมาณ90เนาะถ้า135กับประมาณ
ของ20 บาทก็6,000
85เออก็ประมาณ85
ล้างแล้วเรียบร้อย
อันนี้แบบ
อันนี้เห็นแน่บ่
ล่างมานี่ มานี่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 
อันนี้แน่บ่
ไปเลย
ใส่น้ำปลาเด้อ
นั่งลง ลงเลย ไปเยี่ยงแหวนด้วย
เบิดแล้วพี่น้อง
ไปเยี่ยงแหวน
ไหว
เออสะอาดบ่บาด
มาฉลองก่อนปีใหม่ กินเค้ก
มันหอดมือมือคือปีใหม่มือ
โอเคน้องพี่น้องคลิปนี้ก็ไปแล้วพอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้เจโบหน่อยเด้อ
ได้ละ
ซับสไครต์ด้วยนะ
มา
อันนี้นะถ้าเราได้
จ๊ะ
พอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง
มาเบิ่งดูมาเขียนหนังสือ
สำบายดี
บ๊ายบาย
มาเขียนหนังสือ
เวียปิดคลิปให้แม่ในเวีย
ไปเขียนให้แม่
มาปิดคลิปบ่
ปิดคลิป